ครั้งนี้นะครับมีไลค์ dislike แล้วก็แจก500ทูให้กับคนที่ติดตามต้องรอลุ้นว่าจะได้หรือเปล่านะไป เฮ้ยอย่าเมียงประเมียงประเมียงประถ้ามันได้จริงนี่คือเอาเรื่องอยู่นะเฮ้ย What the fuck แจก500ทูให้กับคนที่ติดตามไลค์แชร์ฉะนั้นนะครับทุกคนที่อยากได้เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะผมจะแจกจำนวน3รางวัลเลยนะเฮ้ย ถ้าใครอยากได้เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ไว้แล้วก็ไปชมกันเลยครับรวมไปถึงเมนแรกด้วยนะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับวันนี้มาสุภาพ ฮันแน่ยอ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 ตบมือ ถ้ามึงไม่ตบมือกับกูหน่อยวะบักตูดเอ้ย
ไม่อะเจ็บมือ
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเอง999999ใหม่ครับแล้วก็อยู่กับไอฟ้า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 
ป้าปูผมป้าปูผม
ก็ในวันนี้นะครับเราก็กลับมาในเกมหมุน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 วงล้อ แต่ว่าครั้งนี้นะครับไอ้ฟ้ามันไม่ธรรมดาแล้วเว้ยวงล้อของเราเนี่ย
ฮะ ก้าวมึงก็ธรรมดาทุกรอบอะมีคลิปไหนที่มึงไม่ธรรมดามั่งวะ
เอ้าก็เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ก้าว
โอ้แล้วกู ฮะ
มึงกล้าโยกไป
กูกล้าโยกนะ
โยกแล้วคลิปนี้ไลค์เพียบเลยอะโยกดิ
โยกหัวโยกหัวมึงเนี่ยไอเวนเอ้ยเมื่อไหร่มึงจะเลิกเล่นมุกอย่างนี้สักทีวะก็โอเคนะครับทุกคนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 2,559 ล้านไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปดาวอังคารกับผมนะครับก็ถ้าใครเชียร์ระหว่างไอ้9นะครับก็เขียนเลข1แล้วก็ถ้าใครเชียร์ไอ้ฟ้าเนี่ยครับที่มันกำลังมึนๆอย่างเงี้ยเนี่ยก็เขียนเลข2ไปนะครับมาฟ้าพร้อมยัง
โอ้พร้อมแล้ว
มันต้องอย่างงี้กับพี่กระเป๋าหน่อยกับพี่กระเป๋าหน่อยมาเกมแรกฟ้าใครจะยิงก่อนกูให้มึงเลยยิงไม่ธรรมดานะเราต้องมองหน้ากันอีกแล้วนี่ไม่ใช่ยิงกูยิงมัน อ้าวสีน้ำตาลเอ้าเดี๋ยวได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้เรามีแบบกิ๊กพวกสีแบบน้องน้ำตาลอะไรอยู่ในคลังไม่ใช่เหรอ
กูเอาเข้าไปเอาแล้ว
ได้อะไรอ่ะ โอ้โหมึงได้ล็อกเก็ตเหรอโอ้อย่างนี้มันก็ขี้โกงไป ทาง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 กระโดดหนึ่งทีกระโดด ฮันแน
ฮันแน่
เป็นไง่ น้องสีชมพูด้วยไปไปได้อะไรอ่ะ ฮะ แล้วมึงถือจรวดอะไรของมึงเนี่ย ทะลุลำคอ
ดูก้าวดู
ทุกคน ดู
รู้จักองค์การนาซาไหม
มาฟ้าตอนนี้ตามมึงยิงแล้ว
ดู กูจะยิงแล้วนะ
ไหน ยิงเลย
ยิงเลยนะ
ยิงเลย
ยิงเลย
กูว่าถ้ามึงยิงขนาดนั้นไหนสีเขียวมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เว้ยกูยิงใหม่ด้วยเดี๋ยว
โอ้โหว้าวมึงต้องตกใจ
ว้า
ได้อะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> ไอหมูไอขนหมู เหมือนหมูเลย
มันทำอะไรได้อ่ะ
มันเป็นหน้ากากกันพิษหมูสุนัขบ้ามาต่อมาตาผมนะครับคุณผู้ชม เอาวะนะจะยิงแล้วนะ
อย่านะ
จะยิงแล้วนะ
ไม่นะ
จะยิงแล้วนะ
ไม่นะ
ยิงแล้วเหลืองว้าวว้าว ห้องนี้จะมีอะไร โอ้โห AK โอ้โห จังหวะนี้ไอ้ฟ้ายิงไปแล้วโอ้โหไอ้ฟ้าได้สีอะไรอ่ะโอ้โหไวมากโอ้โหได้ อ้าว ยังเหรอ อ๋ออันนี้แม่งยิงไม่ถามสุขภาพกูสักคำเลย
ยิงไม่โดนด้วยนะ
ต่อมาสีอุ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวไอ้ฟ้าหันตัวอ่ะ ว่าทำกูต้องหากูด้วย
ว่ามึงเอาสีส้มแน่นอนแต่ก่อน
คุยกับใครอยู่เนี่ยไม่มีหน้ามีตามีแต่อะไรยื่นออกมาเนี่ย
กูจะบอกให้มึงพาไปหาหมอ
ทำไมไปหาหมอวะ เฮ้ยเอานะกูยิงนะทุกคนคิดว่าผมจะได้สีอะไรยิงแล้วนะผมว่าผมเอาสีแดงดีกว่าสีแดงแรง3เท่าปรา อะไรวะ จะเอากับกูเหรอกงล้อฮะมึงจะเอากับกูเหรอมึงมาดิ
ใจเย็น
มึงมาดิ
ว่าที่มึงต้องเอาเอากันเนี้ย
กูไม่เอากับมึง เสียงดังชิบหายเลย เอาเป็นว่าตานี้ผมเฟลแล้วกันกงล้อแม่งกวนทีน2 1จัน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 นี่กูยิงปืนหรือกูทำอะไรอยู่
กูมาแล้วก้าวมึง
มึงเคยเจอไอรอนแมนเปล่าถ้าปล่อยไฟแว
กูใส่หน้ากากไอรอนแมนอยู่เนี่ย
What the fuck มึงยิงกูกลางอากาศได้ด้วยเหรอ
ไอรอนแมนตายกูเล็งไว้แล้วไอ้น้องไม่ต้องห่วง
โอ้ เกมแรกป้าชนะ
ไง
กูมีคำถามมานะฟังปะจังหวัดอะไรเนี่ยมีบุญคุณ
จังหวัดอะไรวะ
จังหวัดแพร่รู้ปะทำไม
ทำไม
แพร่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แพร่ยังคอยห่วงหลวง เพื่อนอย่า กูเลยยิงดีกว่าซาลากาลาเฮ ว้าวสีเหลืองเว้ยสีเหลืองจาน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 โอ้ โอ้ my god โอ้ my god แบบคน ฮันแน่
ว่ากูได้แหละ
กูว่านะกูว่าห้องนี้ต้องเป็นห้องที่พิเศษมากๆเลยว่ะ โอ้เดี๋ยว เอาสีเขียวสีเขียวแกะเรียบเลยมีอะไร
รอกูแป๊บหนึ่งนะก้าว รอกูอีกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะก้าวอีกนิดเดียว
โอ้โห ตืด
โอ้ยก้าวก้าว
ตืด ตายนะมึงอ่ะไม่หนีตายนะไม่หนีตายนะเฮ้ยไอหมอนี่มันหนี
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
กูมีเทพทูอ่ะกูมีเทพทู
ไม่ เฮ้ยไอ้บ้าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ
เอาไปไม่โดนเลย
มึงคิดว่ามึงจะชนะกูเหรอเกมนี้อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วไอตัวเรืองแสง
ติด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 แล้วมาโอ้ยฟ้ามันรู้งานเว้ย
กูดีแล้วกูดีแล้วกูดีแล้ว เฮ้ยเอาดิเอาดิ
ว้าย
เอาดิเอาดิ มันระเบิดตัวเองตาย วาย วายระเบิดตัวเองตาย
สีฟ้ากัน ไปไปจานจัดการครั้งนี้คือเกมที่3นะมาแถว3นะฟ้านะ
เปิดเอง โก
มึงยังจะโกงอีกเหรอ สีแดงนั่นเหรอสีแดง แรงไม่มี
โอ้
<laughs> มึงได้เพชรเลยนะเว้ยมึงก็โหดนะเว้ยไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าคนเพชร มึงอยากได้สีแดงต่อไป
ขาวขาว <laughs> ดูสายตาที่เธอมองมาที่ฉันสิ
สีส้มละกันแน่ก็น้องส้มมึงไปแล้วนะไอ้ฟ้าน้องส้ม love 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 ทุกคนอย่าลืมนะครับไอ้ฟ้าเนี่ยมันคือมันหื่นกามมากเลยนะเว้ยคือมันชอบน้องส้มตอนไหนตอนไหน เฮ้ยเฮ้ย
มึงโกงมึงโกง
แก้มือได้เท่หล่อเท่
ทุกคนไอ้ก้ามันโกง
หล่อเท่
มึง
แน่ ไปแล้วตายแล้วนะหุ้ย
โอ้ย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 
ไป หุ้ยมันต้องล็อกตลอดเลยเหรอ ไปล็อกแม่งแล้ว ไปล็อกแล้วไม่ล็อกแล้วไม่ล็อกแล้ว
อ้า
ไม่ล็อกแต่มึงอะล็อกไวเลยไอ้ฟ้า
กูชนะมึงชนะมึงชนะ
ภูมิใจเลยอ่ะโอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็ถ้าใครอยากให้คลิปนี้เนี่ยมีคนเล่นเยอะกว่านี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ใครมาเล่นเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ โอเคครับผมทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนนะครับผมบ๊ายบายครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับไงก็ฝากทุกคนไปกดไลค์แฟนเพจผมกันด้วยนะครับทุกคนใครกดไลค์นี่ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้กระเจียวเรืองแสงทุกคนนะครับ
It's black and white. Black and white. Oh, oh. It's black and white.